สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันโตเดวตา สัทธัมมัง มุนิราชสาสุนันตุ สักขโมคดัง สักเขกาเมจารุเปคิริสิขรตะเตจันตาริเควิมาเน ดีเปรัตเวจาคาเมตรุวนะคะเน เคหะวัทุมหิเขเต ภุมมาจายันโตเดวาชลทละวิสเม ยักขาคันทัพบนาคา ตุยทันตาสันติเก ยัง มุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภาดันตาธัมมสวนกาโลอายัมภาดันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภาดัน ตา หันดมยังบุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมาการังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ โดติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ โดติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ โดติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ โยจักขุมาโมหะมาลาปะกะโท สามังวาบุตโธสุขโตวิมุตโต มาราสาปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยัง บุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสนาทัญจาวินายกันจา ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ ธัมโมทัชโชโยวิยาตัสสะสัทธุ ดาเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมาทาราสาธารี สาตาวะโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหปาดาลังอุปสันตราหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจาวินาสเมนโต สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจา สาวาคาตธรรมังวิดิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ บุทธานุบุทธังสมาศิลาดิทิง ตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทา นะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลานิทิโน นะโมโอมาตยรัตถสารัตนัตยสสาธุกัง นะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตุตยสปี นะโมการาปภาเวนาวิคัจฉันตุอุปัตวา นะโมการานุภาเวนาสุวัติโหตุสัพพดา นะโมการาสเตเชนาวิธิมิโหมิ เตชวา เสวนาจะบาลานังปันดิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปาติรูปเดสวาโสจาปุเบจกตาปุญญาตา อาตาสัมมาปณิธิจาเอตัมมังคลมุตตมัง บาหุสัจจันจะสิปัญจาวินโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตดาราสาสังฆโห อานากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ดานันจะธรรมจริยาจายาตกานันจะสังฆโห อานาวัชชานิกัมมานีเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อาปมาโดจะธัมเมโสเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจานิวาโตจาสันตุทิจกตัญญุตา กาเลนะธัมมสวานังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสจะสตาสมานานันจะดัสนัง กาเลนะธัมมสกัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง ตาโปจะพรหมจริยัญจา อริยสัจจานาดัสนัง เนบานาสัจฉิกิริยาจาเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสานกัมปติ อาโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาดิสานิกัตวานาสัพพัทธมาปราชิตา สัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวา สาเคสุวายังรัตนังปณิตัง นาโนสมังอธิตถาคเตนะ อิดัมปิบุเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขายังวิราคังอมตังปณิตัง ญาณัชคาสกยมุนีสมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมบุทธเสโทปริวันนยิสุจิง สามาธิมานันตริกัญญมาโห สามาธินาเตนะสโมนวิชติ อิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสทา จาตาริเอตานิโยคานิโหนติ เตนะขินยาสุขตาสสาวกา เอเตสุดินนานิมหพลานิ อิดัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามานาสาดันเหนา นิกามิโนโคตมาสาสนัมหิ เตปฏิปตามาตังวิไคหา ลาธามุทานิบุติงพุญชมานา อิดัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภวัง วิรัตจิตตายติเกภวสมิง เตขีนาบิชาวิรุณหิชันดา นิบันติทิรายทายัมปดิโป อิดัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กรณียมัทธกุสเลนายันตังสันตังปะดังอภิสเมจา สาโกอุชุจาสุหุชุจาสุวโจจัสสมุดุอนัตติมานี สันตุสโกจาสุภาโรจาอปากิโจจัสสละหุกวุติ สันตินทริโอจานิปาโกจาอปาคโภกุเลสุอนานุคิโท นาจาคุดังสมาจเรกินจีเยนะวินโยปเรอุปวเดยุงสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา เยเกจิปานะภูตทีตาสาวาทาวราวาอนาวเสสา ดีขาวาเยมหันตาวามัชชิมารสกาอนุกทุลา ดีทาวาเยจะอดิทาเยจะดุเรวสันติอวิดุเร ภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเบสัตตาภวันตุสุขิตตา นาปโรปารังนิโกเปธานาติมัญเยทกัตถจินังกินจี บายาโรสนาปฏิฆาสัญญานัญญามัญญาสาดุขมิเชยยา มาตายาธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเข เอวัมปิสาบภูเตสุมานาสัมภาวเยอปริมาณัง เมตัญจะสาบโลกัสมิงมานาสัมภาวเยอปริมาณัง อุทังอโทจติริยัญจาอาสัมบาทังอเวรังอสัปปตัง ติทัญจารังนิสินโนวาสยานโนวายาวตัสสวิคตามิโท เอตังสติงอธิเทยาบรหมเมตังวิหารังอิธมโห ดิทินจาอนุปาคัมมาสีลวาดัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวินยเคทังนาหิชาตุคาภาสยังปุณเรติติ วิโรปะเคหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเม ชาบายาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจา อาปาดาเกหิเมเมตังเมตังดิปาดาเกหิเม จาตุปาเดหิเมเมตังเมตังบาหุปาเดหิเม มามังอาปาดาโกหิงสีมามังหิงสีดิปาดาโก มามังจตุปโดหิงสีมามังหิงสีบาหุปโด สาเบสัตตาสเบปานาสเบภูตาจะเกวลา สาเบภัทรานิปัสสันโตมากินจิปาปมาขมา อาปามาโนบุทโธ อาปามาโนธัมโม อาปามาโนสังโฆ ปามานาวันตานิสิริงสปานี อาหิเวชิกาสตปฏิอุณนานาภิสารบูโมสิกา กาตาเมราคะกตาเมปริตา ปาติกามันตุภูตานิ โสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังอุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวิปภาโส ตังตังนามัสสามิหาริสวันนังปทวิปภาสัง ตายาชากุตาวิหาเรมุดิวาสัง เยบรหมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุ นามาตุบุทธานังนามาตุโบธิยา นาโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนา อาเปตายัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวีปภาโส ตังตังนามาสามิหาริสวันนังปทวีปภาสัง ตายาชาคุตาวิหาเรโมรติง เยบรหมนาเวดาคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุ นามาตุบุทธานังนามาตุโบธิยา นาโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตังกัตวาโมโรวาสมกัปปยิติ อาทิโลเกศิลาคุโนสัจจังโสเจยนุดยา เตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามนุตตรัง อาวาชิตวาธัมมบาลังสาริตวาปุปเกชิเน สัจจบาลามวัสยาสัจจกิริยามกาสหัง สันติปคาปัตตนาสันติปาดาวัญจนา มาตาปิตาจนิคันตาชาตาเวดาปฏิกมา สาหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉลิโตสิขี วาเชสิโสลาสากริสานีอุดกังปัตตวายทาสิขี สัจเจนะเมสโมนัตถิเอสาเมสัจจปารมิติ วิปัสสิสนามัตถุจักขุมันตัสสะสิริมโต สิขิสาปินามัตถุสัพพภูตานุกัมปิโน เวสพุสนามัตถุนาหตกาสตปสิโน นามาตุกากุสันทัสสามาราเสนาปมัตติโน โกนาคมนาสนามัตถุบรหมนาสาวุสิมโต กาสปัสนามัทุวิปมุตตัสสะสัพพทิ อังคีราสาสนามัทุสกยปุตตัสสะสิริมโต โยอิมังธัมมามเดเสสีสัพพดุขาปโนดานัง เยจาปินิพุตาโลเก ยะถาภูตังวิปัสสิสุง เตชนะอภิสุนามหันตาวิตสารดา หิตังเดวามนุสานังยังนามาสันติโคตมัง วิชาจรณะสัมปันนังมหันตังวิตสารดัง วิชาจรณะสัมปันนังบุตทังวันทามโคตมันติ โบชังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปัสสัทธิโบชังคาจตถาปเร สามาทุเปขโบชังคาสเตเตสาบดาสินา โมนีนาสมดาคาตาภาวิตาบหุลีกตา สังวัตันติอภิญญายานิบานายาจะโบธิยา เอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพดา เอกัสสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจากสปัง คีลาเนดุขิเตดิสวาโพชังเคสตเดสเย เตจะตังอภินันดิตวาโรคามุจิงสุตังคเน เอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพดา เอกาดาธรรมราชาปีเคลัญเยนะภิปิริโต จุนดาเทเรนตัญเยวาพนาเปตวานสาดรัง สัมโมดิตวาจะอาบาทาตัมหาบุทธาสิทานาโส เอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพดา ปาหินาเตจะอาบาทาตินันนัมปิมเหสินัง มาคหตากิเลสาวาปตานุปติธรรมตัง เอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตโหตุสัพพดา ยันดุนนิมิตังอวมังคลัญจา โยจะมนาโปสกุณาสสัดโด ปาปะคะโหดุสุปินังอกันตัง บุทธานุภาเวนะวินาสเมนโต ยันดุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณาสสะโด ปาปะคะโหดุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนโต ยันดุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณาสสะโด ปาปะคะโหดุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ดุขปัตตาจะนิดุขาภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเบปิปานิโน เอตาวาตาจะอัมเหหิสัมปาตังปุญญสัมปดัง สามเบเดวานุโมดันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ดานังนาดันตุสัทธายาสีลังราคันตุสัพพดา ภาวนาภิรตาหนโตคัจฉันตุเดวตาคตา สาเบบุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจายังบาลัง อาระหันตานันจะเตเชนารักขังบันทามิสัพพโส ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา สัพพบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเดวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต